3. สารันทสูตร ว่าด้วย พระธรรมเทศนาที่สารันทเจดี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกูตคารศาลา ป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น เวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาทและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงเวสาลี สมัยนั้นเจ้าลิชวีประมาณ500พระองค์ นั่งประชุมกันอยู่ที่สารันทเจดี ได้สนทนากันว่า ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ความปรากฏแห่งช้างแก้วหาได้ยากในโลก 2. ความปรากฏแห่งม้าแก้วหาได้ยากในโลก 3. ความปรากฏแห่งมณีแก้วหาได้ยากในโลก 4. ความปรากฏแห่งนางแก้วหาได้ยากในโลก 5. ความปรากฏแห่งข้าบดีแก้วหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการนี้หาได้ยากในโลก ครั้งนั้นเจ้าลิชวีเหล่านั้นได้ส่งคนไปคอยดักทางโดยรับสั่งว่า พ่อผู้เจริญ เมื่อท่านเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมา พึงมาบอกแก่พวกเรา บุรุษนั้นได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล จึงเข้าไปหาเจ้าลิชวีเหล่านั้นถึงที่อยู่ แล้วทูลว่า ขอเดชะ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นกำลังเสด็จมาพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงทราบกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด ลำดับนั้น เจ้าลิชวีเหล่านั้นได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว ประทับยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคทรงพระกรุณา เสด็จเข้าไปยังสารันทเจดีย์เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับอาราธนาโดยดุษณีภาพแล้ว ได้เสด็จเข้าไปยังสารันทเจดีย์ ประทับนั่งบนพุทธอาที่ปูลาดไว้ ได้ตรัสถามเจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า เจ้าลิชวีทั้งหลาย เวลานี้พวกท่านนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พูดเรื่องอะไรค้างไว้ เจ้าลิชวีเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งประชุมกันอยู่ณที่นี้ ได้สนทนากันว่า ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ความปรากฏแห่งช้างแก้วหาได้ยากในโลก 2. ความปรากฏแห่งม้าแก้วหาได้ยากในโลก 3. ความปรากฏแห่งมณีแก้วหาได้ยากในโลก 4. ความปรากฏแห่งนางแก้วหาได้ยากในโลก 5. ความปรากฏแห่งข้าบดีแก้วหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการนี้หาได้ยากในโลก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เจ้าลิชวีทั้งหลายเป็นผู้มุ่งกามจริงหนอ สนทนากันแต่เรื่องกาม เจ้าลิชวีทั้งหลาย ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ความปรากฏแห่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหาได้ยากในโลก 2. บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้หาได้ยากในโลก 3. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ซึ่งผู้อื่นแสดงแล้วหาได้ยากในโลก 4. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ซึ่งผู้อื่นแสดงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหาได้ยากในโลก 5. กตัญญูกตเวทีบุคคลหาได้ยากในโลก เจ้าลิชวีทั้งหลาย ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการนี้แลหาได้ยากในโลก สารันทสูตรที่3จบ